สวัสดีจ้าเซียนทวี
ครับสวัสดีครับผม
จ้าโทรสวนกันอยู่นี่ล่ะเฮาอ่ะ <laughs> มื้อนี้เฮ็ดงานบ่ล่ะจ้า
เรียกที่ครับวันนี้
โอ้เอาเอาเอาคันบ่เป็นการเสียเวลาตามต่อตัวเลขงวดวันที่สิบหก
หมานมาครับงวดที่ผ่านมา
โอ้ยบ่มีดวงค่ะบ้าแต่น้ำบักศูนย์เขา
บ่รู้ว่า เอฟ ซี จับเองบ่ก็บอกอยู่ว่าแต่บ่ถูกใจก็จับเองในในตาราง
แม่นจ้ะแต่ว่าในตารางนี่จอบเบิ่งนี่เขาคู่งวดเนาะพูดถึงว่า
ครับผม ครับผม ครับ
อืมค่ะค่ะจ้า
ครับผมในตารางอ่ะมันจะแค่สลับตำแหน่งกันอยู่แค่นั้นครับเรียกพวกนี้ครับ
โอ้ โลกสิเลขสิโตเดียวกันคือเก่าแม่นบ่จ้าบ่หนีไกล
ครับผมวันนี้เลยครับมันจะแค่สลับตำแหน่งเลย
จ้า อืมค่ะค่ะค่ะไปค่ะงวดวันที่สิบหกจ้า
ครับผม ในตาราง สี่ห้าหกครับ
แถวด้านบนมีสี่มีห้ามีหกเนาะ
ครับผม แถวล่างอ่ะศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งครับ
แถวข้างล่างมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งจ้า
ครับผมสามตัวก็มีหกชุดครับ
จ้า
ศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
เก้าหกครับ
เก้าหก
ห้าหกครับ
ห้าหก
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
เก้าสี่ครับ
เก้าสี่จ้า
ครับผม สองตัวเน้นอยู่สามชุดครับ
จ้า
เน้นอยู่ ศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า
เก้าหกครับ
เก้าหก
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
ครับผม
จ้าเน้นสามหางมาอีกแล้วบอกศูนย์หานี่น้ำมา
ครับ
หลอกมาหลอนอีกแล้ว จ้า ค่ะ
หกสามตัวก็มีหกชุดครับ
จ้า
ห้าเก้าหกครับ
ห้าเก้าหก
เก้าหกหนึ่งครับ
เก้าหกหนึ่ง
เก้าศูนย์ห้าครับ
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์หกครับ
เก้าศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หกครับ
หนึ่งศูนย์หก
ห้าเก้าสี่ครับ
ห้าเก้าสี่
ครับผม
หกชุด
สามตัวก็เน้นอยู่สามชุดครับ
จ้า
ห้าเก้าหกครับ
เน้นไปที่ห้าเก้าหก
เก้าหกหนึ่งครับ
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกครับ
หนึ่งศูนย์หก
ครับผม
สามหางเน้นๆเนาะ
ครับ
จ้าผู้ใดสนใจก็ยังมีคือเก่าเป็นบ่ค่ะตาม ไอ ดี ไลน์ที่สิให้แอดไปหา
ครับผม
จ้าบ่ว่าสิเป็นทางเพื่อนบ้านหรือว่าทางอันพุ่นละ ขึ้นเคียงบินไปทางพุ่นละเนาะ
ครับผม ครับผม
อืมโชคมันบ่ล่ะจ้างวดว่างหัน
ก็ได้อยู่ครับก็
อืม
เป็นกันไว้ครับเพราะจับ เออเป็นสุดเต็มนะครับ
อืม
ซื้อ
จ้า
กินเลย
คันจับให้ก็สิว่าหลายหางเนาะก็เลยให้แม่แค่หกชุดอ๋อจ้าก็ให้เวียนเอาในตารางเนาะส่วนมากเลขในตารางทางเซียนนี่แม่นอีหลีเด้เนาะจ้า
นั่นอยู่ครับ ครับผม
อืมค่ะแต่ว่าก็เลขงามอยู่ คันว่า
ที่จับมานี่คือเมื่อเป็นตัวเด่นนะครับเพราะว่าเด่นที่
จ้า
จับออกมา
อืมตัวเด่นๆแต่ว่าคันชุดเต็มก็สิว่าหลายหางก็ลองกันไว้
ครับผม
จ้าแต่ว่าเลขก็งามอยู่ค่อนข้างงามละงวดนี้ก็ศูนย์ห้าอีกคือเก่าบ่น้อนี่น้อ
มันมีสิทธิ์มาได้เบิดนะครับ ของฉลากกันว่ามีตัวดับตัวนี่เฮ้าหรอก
อืม แม่นจ้าคันว่าดับเพิ่นแล่นโซโลมาโพดเนาะจักสิว่าจั่งใดจ้าก็ตามสูตรหวยคำนวณคือเก่าแล้วเนาะเอามาแบ่งปัน
แม่น ครับผม
จ้าเอาฝากหยังถึงพี่น้องแน่จ้า
ครับผมผิดถูกบ่ว่ากันนะครับเพราะเรียกการคำนวณถ้าว่าถูกใจที่จับก็ จับเองได้ครับในตารางครับวิ่นเองเลยครับผม
จ้า จ้า ค่ะเอาให้สุขให้มานำกันสุขุสุคนเนาะ
ครับผม ที่วิ่นก็วิ่นในตารางมาเนี่ยครับแต่มันมันเป็นตัวเด่นแค่นั้นเอง
จ้า อืม
ครับผม
ค่ะแต่ว่าจอบมานี่ถ้าสาบานาลงมานี่ก็ตารางเพิ่นก็เดินดีอีหลีเด้อจ้า
ครับผม ครับ
จ้าถ้าผู้ใดสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ ไปที่ ที เอ วี อี อี เนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเก้าแม่นบ่จ้า
ครับ ครับผม
เอาค่ะบ่เป็นการเสียเวลาขอบคุณขอบคุณหลายๆจากเอาบ่รบกวนเวลาเฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะขอบคุณหลายๆงวดนี้ก็มาเฮงๆปังๆเด้อจ้า
ครับผม ครับ
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับผม แอดมินก็ปังๆครับ เอฟซีก็ปังๆกันทุกคนครับผม
ค่ะสวัสดีจ้า จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะก็ได้ยินเสียงสัมภาษณ์จากทางเซียนทวีแล้วเนาะจ้าก็ตามนั้นเลยจ้าเป็นสูตรหวยคำนวณเด้อพี่น้อง เป็นสูตรหวยคำนวณทางเซียนทวีจ้า เบิ่งเลขในตารางเพิ่นเด้อพี่น้องเขาคงวัดจ้าลังเทียสามตัวแตกแตกบนแตกล่างก็มีจ้าวินเอาในนี่ล่ะจ้าเดี๋ยวสาบานาจะทวนตัวเลขให้ฟังอีกเทียนึงค่ะ จดบ่ทันกับแคปหน้าจอเอาเด้อจ้าในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก แถวด้านบนมีสี่มีห้ามีหกแถวด้านล่างมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเด้อค่ะสำหรับเลขในตาราง เพิ่นจับคู่ให้หกหางคือเก่าจ้ามีศูนย์หก ศูนย์ห้า เก้าหก ห้าหก หนึ่งเก้า เก้าสี่จ้า สำหรับเลขสามตัว ห้าเก้าหก เก้าหกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก หนึ่งศูนย์หก ห้าเก้าหกจ้า แต่เพิ่นขีดเส้นใต้ให้แดงๆคือศูนย์ห้า เก้าหกและหนึ่งเก้าจ้า สำหรับเลขสามตัวเพิ่นเน้นให้เก้าห้า ห้าเก้าหก เก้าหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์หกเด้อจ้าสำหรับตัวเน้นๆผู้ใดอยากติดต่อนะคะทางเทียนทวี ไอ ดี ไลน์เพิ่นเลยจ้า T A V E E เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเก้า T A V E E เจ็ดแปดแปดเจ็ดสามเก้าจ้า ไอ ดี ไลน์เพิ่นเพิ่นกะมีทั้งเพื่อนบ้านเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะถ้าแม่นปู่ย่าตายายผู้ใดแอดบ่เป็นก็ให้ลูกให้หลานเฮ็ดให้เด้อจ้าสามารถทักเพิ่นไปได้จ้าสำหรับผู้ใดมักเพื่อนบ้าน หรือว่าอยากได้ไทยเนาะค่ะส่วนตัวก็สามารถทักเพิ่นไปได้เลยจ้าตาม ไอ ดี ไลน์ล่ะจ้า กะยังย้ำคือเก่าพี่น้องเป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด เป็นเพียงแค่แนวทาง พิจารณาญาณหลายๆก่อนสินำไปลงทุนพี่น้อง ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงสูงจ้า เอาค่ะ ผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะเลื่อนผ่านในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาบานาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข่า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ